สันต์วันแห่งความรักนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า
เค้กวุ้นมะพร้าว กุหลาบนี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ากุหลาบที่เราทำเมื่อวานนี้สตรอเบอรี่นะจ๊ะข้างล่างนี่คือที่เราทำเมื่อวานนี้นะจ๊ะเพื่อนๆสีส้มกับวุ้นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าที่เราทำดอกกุหลาบมันเหลือใช่ไหมเราก็มาทำเป็นสองชั้นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ข้างบนนี่คือ วุ้นกะทินะจ๊ะและนี่คือดอกกุหลาบที่เราทำและนี่คือสตรอเบอรี่นะคะนี่คือดอกไม้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าให้ FC ทุกคนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าให้ทุกคน มีความสุขมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋ากับวันวาเลนไทน์ว่า <laughs> วาเลนไทน์จ้ะเพื่อนๆจ๋า วันแห่งความรักนะจ๊ะความรักไม่ต้องให้กับแต่คนที่เรารักนะจ๊ะให้แต่กับผู้ชายนะจ๊ะผู้หญิงนะจ๊ะให้กับทุกคนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ ลุงป้าน้าอาชีวิตนี้ต้องมีความรักนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าสวยไหมพี่น้อง
เราจะมาทำสตรอเบอรี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่นะจ๊ะ เราจะเอาปลายเขาออกนะจ๊ะเพื่อนๆอย่างนี้ แล้วเราสตรอเบอรี่มันไม่สดแล้วนะจ๊ะ ไม่ใช่สตรอเบอรี่สดนะ แบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะเราก็จะเอาตัวนี้ออกนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็จะผ่านะจ๊ะเพื่อนๆผ่าครึ่งแบบนี้ เพื่อนเห็นไหม เขาก็จะเป็นรูปหัวใจนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหม เขาก็จะเป็นรูปหัวใจเราจะไปทำ เค้ก วุ้นกันนะจ๊ะเพื่อนๆอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเราก็จะเอาปลายเขาออกอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ อย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ เอาจุกเขาออกแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เราก็ผ่าครึ่งแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆมา เขาก็จะเป็นรูปหัวใจนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแบบนี้นะจ๊ะ
ที่เราทำเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะเฮาเสียไม่เห็ด เค้กกุหลาบ เค้กวุ้นอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เราจะมาทำวุ้นหรือเค้กวุ้นกันนะจ๊ะเพื่อนๆจะเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะจ๊ะเพื่อนๆของขวัญที่ประหยัดและถูกมากใน3โลกเลยนะเพื่อนๆยุคนี้ยุคประหยัดนะจ๊ะทำเองได้ก็ทำนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าให้ FC ทุกคนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าพี่น้องกัลยาณมิตรทุกคนนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเพื่อนจ๋านี่ในนี่ก็มีกะทินะจ๊ะแล้วก็มีวุ้นมีน้ำตาลนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเราจะเอา วุ้นกะทินี้ไปใส่แม่พิมพ์นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไผ่มีแม่พิมพ์อีกอย่างก็ใส่เลยนะพี่น้องนะ คอยก็มีหลายอย่างนะคะมีทั้งแก้วมีทั้งแก้ววุ้นมีทั้ง ใส่ปิ่นโตก็มีนะพี่น้องนะเอาอย่างมีก็มีในบ้านนี่แหละใส่ทุกอย่างแล้วที่มันมีไม่ต้องหาอย่างมากมายดอก ไม่ต้องมีอย่างมากมายเลยจ้ะสำหรับเป้ผู้เฒ่าขาเลาะอะไรก็ทำเป็นอุปกรณ์ได้หมดอันนี้คือปิ่นโตนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ปิ่นโตอันเก่าอันเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ข้างล่างก็คือสีแดงนะจ๊ะที่เราทำไป ดอกกุหลาบนะจ๊ะเมื่อวานนี้แล้วสีมันเหลือแล้วก็จะทำเค้กได้2ชั้นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ พอทำเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้นางแห้งได้สักพักหนึ่งนะจ๊ะแล้วเราก็จะเอากุหลาบที่เราทำเมื่อวานนี้ไปลงนะจ๊ะเอาไปใส่ตรงกลางแล้วเอาสตรอเบอรี่ที่เราตัดต้นคลิปนะจ๊ะเพื่อนๆไปวาง จัดข้างๆเขานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเขาก็จะเป็นเค้กวุ้นแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าง่ายมากนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมอุปกรณ์เรามีทุกอย่างเลยจ้ะสั้นยาวมีหมดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ก็ adapt เอานะเพื่อนขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามนะจ๊ะขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะจ๊ะเพื่อนจ๋าเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายค่ะ